ทำเอง
สเลเตนะ
อ่าขออีกรอบหนึ่งคือน้องคือกลุ่ม cover
ใช่ค่ะ
อืม
cover คายอ้อค่ะ
คนนั้นก็ใช่นะคะ
อันไหนคะ
เสื้อขาว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปกลุ่มหนะคะเป็นยังไงบ้างคะถามอ่าแต่มาถามความรู้สึกของน้องๆน้องๆเป็นคนอ่าทางอุดรไหมคะเป็นชนชาวจังหวัด
ใช่ค่ะค่ะ
เว้าภาษาอีสานได้บ่ลูก
ได้จ้า
ๆได้
เออ <laughs> เป็นจังไดมื้อนี้ลูกสิพากันมาเบิ่งหนังเรื่องนี้บ่คะหรือจังใดหรือพากันมามามาเล่น
จองบัตรไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์
อ๋อ
ก่อนก่อนหนังออกเพราะว่าแบบรอข่าแบบโดนมาก
ใช่ แมนค่ะ
ใช่เพราะว่าเห็น
อืม
teaser ปุ๊บ ทุกคนพูดพร้อมกันว่าต้องมา
อยากเบิง
ก็
อืม
แมน
อยากเบิง
เลยแบบนัดกัน
ค่ะ
เลย
มาเลย
แล้วสิเบิ่งรอบใดลูก
รอบบ่ายยี่สิบเมื่อกี้
บ่าย
อ๋อเข้าไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แมนค่ะ
อ๋อแล้วมีความรู้สึกจั่งใดคะจากจากที่เบิ่งแล้ว
ตื่นเต้นแล้วก็
ตื่นเต้นมากแบบ
มีฉากที่แบบ
มันว้าวอะ
เออมันเบา
Amazing Thailand มากค่ะ
อือ
คือแบบโอ้โหมากค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าหนูชอบที่น้ำแข็ง
เชื่อค่ะ
ค่ะ แบบเล่นดีมากค่ะ
ชอบ
แล้วก็
ทุกคนก็ดีเหมือนกัน
ดีหมด
ดี
ดี
เลย
หมด
หมดเลยค่ะ
อืมค่ะเราคิดว่าจั่งใดในในหนังของเรื่องนี้สำหรับวัยรุ่นรุ่นใหม่ในการคำว่าคายอ้อรู้จักรึยังค่ะ
ก็คือด้วยความที่มันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแบบ
จ้ะ
ในวงการหมอลำเนาะ
ค่ะ
มันได้แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของวงหมอลำก็คือคายอ้อก็คือได้ความรู้อะไรต่างๆ ก็คือเยอะค่ะ เพราะว่ามันแบบปกติหนังละครไทยมันไม่ค่อยที่จะแบบก็มีอยู่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเฉพาะเจาะจงของหมอลำจริง ๆ ก็เลยรู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์ทุกคนมากๆใน
ใช่
จ้ะ
การที่จะมาดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมและอยากบอกเอ่อน้องๆเอ้ยวัยรุ่นสมัยนี้ว่ายังไงบ้างคะอยากแนะนำให้
ก็คือใครที่ยังไม่ดูก็คือแบบ
มาดูนะ
ถ้ามาดูปุ๊บคุ้มค่าแน่นอนในการรอแล้วก็
ใช่ค่ะ
ใช่
ทุกอย่างก็คือสมบทบาทมาก อยากให้ทุกคนมาดู
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วแล้วเด็กสมัยเอ่อใหม่นี้จะรู้จักมีมีมีใครอ้อไหมเวลาเวลาไปแสดงอะไรอย่างเงี้ย มี
ก็คือได้ยินมาค่ะได้ยินมาเวลาแบบ อ่า ถ้าจะให้ทำจริง ๆ เวลาขึ้นเวทีก็จะมีการไหว้ครูไหว้อะไร
อืม
อ๋อก็
อะไร
ค่ะ
เหมือนกันเนาะกับมีใครอ้อเนาะ
ใช่
อืมหมายถึงว่าน้องๆเวลาจะไปแสดงจะต้องมีการไหว้ครูหรือว่าทำอะไรบ้างไหมคะหรืออย่างเงี้ยสมมติว่าเออว่าเราจะขออยากจะแสดงอยากให้มีการแสดงผ่านโน่นนี่นั่นเราจะมีในในใจของเราเราพากันทำยังไงบ้างคะเวลาเราจะไปโชว์อะไรที่ไหนอย่างเงี้ยเราทำยังไงบ้าง
ปกติก็มีแต่แบบก่อนขึ้นเวทีก็จะไหว้ขอพรแล้วก็
อื มแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบเป็นพิธีใหญ่เนาะ
พิธีใหญ่ใช่
ก็แสดงว่ามันก็เป็นคายอ้อเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่ได้จัดเป็นแบบเป็นพิธีอะไรใหญ่มากก็ถือว่าเราก็มีความนับถือเหมือนกันอืมค่ะ
ผมโอเคครับขอสุดท้ายก็ขอฝากค่ายเพลงหน่อยนะครับค่ายเพลงอะไรนะครับ
อันนี้เป็นค่ะ
สเลเตค่ะ ทางช่อง YouTube ค่ะ
ครับผมสเล
TikTok ก็
อืม
เตนะ
ค่ายเพลงสเลเต
โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปกดติดตามตอนนี้เลยนะครับนะครับ
จ้ะอืม จ้ะ
ผมฝากไว้ด้วยนะครับ
พวก
ผมน้องๆนะครับน่ารักมากเลยนะครับ
ค่ะ
ผม
อืมค่ะ
อ่าค่ายสเลเตครับคือค่ายเพลงที่ทำเพลงสไตล์วัยรุ่นหรือว่าสไตล์ไหนครับ
ค่ะ
สไตล์ cover วัยรุ่นทั่วไป
เข้าใจ อ๋อ
อ๋อจะอ๋อ cover cover ใช่ไหม
แล้วก็มีเพลงของ
อืม
มีเพลงของ
น้องๆด้วย
อ๋อ
อ๋อชื่อเพลงอะไรบอกได้ไหมเอ่ย
ค่ะ
ย้อนว่าหักหลายจ้ะ
ย้อนว่าฮักหลาย
โอ้ภาษาอีสานเฮาเนี่ย
เออ
อืม
อันนี้อะไรนะครับ
โอ
อันนี้อันนี้นางเอก
เออ
เอ็ม วี ใช่ไหม
้
แม่จ้า
ใช่
ใครใครเป็นคนร้องเอ่ย
เออ
สองคนนี้ฟิตกัน
แล้วก็มีของผู้ชายด้วยนะคะ
อ๋อ
เป็นเวอร์ชันผู้ชายด้วย
ค่ะ
อ๋อ
อืมอยู่ไหนเอ่ยไปไหน
โอเคโอเค
ข้างในนะคะเสื้อขาว
มาถูกทางแล้วนะครับผมเดี๋ยว
อ๋อไม่เข้ามานี่เหรอ
อยู่คนอยู่อ๋อน้องผู้ชายใช่ไหม
ปก อ่า
อ๋อ
ถ้าอ่าเดี๋ยวขอถามอีกนิดนึงปกติรู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหมคะ
โอ้
รู้จัก
อ๋อ
ถ้าไม่รู้จักนี่แปลกมากเลยนะคะ เพราะว่ามันดังมาก
อืมปกติแบบรู้รู้จักอยู่แล้วแล้วก็รู้จักน้องอุ๋งอิงอยู่แล้วนะคะ
ใช่
ใช่
เรียกน้องอุ๋งอิงหรือว่าพี่อุ๋งอิงคนไหนเรียก <laughs> หรือว่าเรียกอุ๋งอิงธรรมดา
ก็เรียก
เอื้อยอุงอิงจ้า
เอ้ ยอ๋อเอิญเอื้อยอุ๋งอิงเมื่อกี้เห็นพากัน
เออเรียกได้เนาะ ค่อยเข้าถึงค่อยเข้าถึงหน่อยเนาะ
เออเมื่อกี้เห็นพากันมาถ่ายถ่ายรูปถ่ายคลิปมื้อนี้แต่ว่าอันเอื้อยอุ๋งอิงยังบ่มามื้อนี้ค่ะสิมาประมาณเมื่อวันใดก่อนวัน
อืม
วันอาทิตย์
ที่ วัน
วันอาทิตย์ที่จะมา
อ
ไม่ยังไม่
ืม
ต้องมานะครับมามาสัมผัสแล้วก็ฝากค่ายค่ายสเลเตเนาะ
อ่า
จ้า
กับกับทาง
อืมจ้ะ
อย่าลืมถ้าเราอยากจะนี่นะอย่าลืมที่แนะนำให้มานะวันที่อุ๋งอิงมาอย่าลืมนะ
อ่าฮะค่ะ
ก็มานะครับผมย้อนนะครับ
จังใดก็ฝากเอ่อเดี๋ยวสามสามสี่ช่องอันนี้ช่องเอื้องสตอรี่นะคะทางพี่จะเป็นช่องเลย
ของค่ายนะครับ ครับ
ไอ้สุรินทร์สัญจรครับฝากด้วยครับ
ค่ะจังใดก็ฝากน้องเด้อแล้วก็ช่อง
นะครับอีสานลำเพลิน
ทางนี้
Channel แล้วก็ช่องหลักก็คืออีสานสตูดิโอครับทางถ่ายทางศิลปินครับนักร้อง
อ่า จ้ะ ค่ะไปเบิ่ง
สุรินทร์สัญจรเดี๋ยวจะลง
เดี๋ยวสิลงน้องๆนี่ละค่ะฝากไปเบิ่งเด้อ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ขอให้เฮงๆปังๆดังๆนะครับรวยๆนะครับผม
จังใดจ้าอืมขอให้
เป็นกำลังใจให้นะคร
ปังๆขอับคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
บ ครับผมน่ารักน่ารักน้องๆคือน้อง
เดี๋ยวอ่าขอถ่ายถ่ายคลิปกับ
งามงามเด้อจ้ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวอันถ่ายคลิปกับอัน นี่ค่ะค่ะเหมือนกันเลย
วัยรุ่นนะครับ
ต้องมีก่อนนะคะเดี๋ยวตัด
ค่ายเพลงสเลเตครับค่ายเพลงของ
อ่าหนึ่งสองสาม นี่ค่ะพี่น้อง
วัยรุ่นของจังหวัดอุดรนะครับผม
นี่
อ่าครับเอฟ
พี่น้องน้องจังหวัดอุดร
ซี นะครับ ติดตามครับกดไลค์กด subscribe ให้น้องเขาด้วยนะครับผมครับค่ายเพลงสเลเตครับ
อืม ยังไงก็ฝาก อันนี้
ไม่แน่นะครับอาจจะเห็นน้องนะครับ
อืม
ขึ้นไปบนเวทีดังๆนะครับพี่น้องอยากจะเห็นภาพนี้นะครับผม
อันนี้คือวัยรุ่นของอุดรค่ะพี่น้อง
อยากจะให้น้องๆนะครับ ที่ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปโชว์นะครับ ศิลปะแล้วก็โชว์การร้องเพลงครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมนะครับ
จ้า
ค่ายเพลงนะครับผมสเลเตครับผม
อืม ฝากประชาสัมพันธ์น้ำเด้อน้องหลานค่ะ
ไอออกไอออก
ค่ะ ว่าอ่าฝากประชาสัมพันธ์ใครอ่อต่อน้ำเด้อค่ะ
มวนครับมวนมวน
อ่า มวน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 
ครับละ
ค่ะ ฮะ
มากค่ะกับ
เต็มสิบไม่หักเลย
โอ้สุดยอด
ให้สิบเอ็ดค่ะเพราะว่าหมวนเกิน
ดีเกิน
ฮะ
ดีเกิน
โอ้ยคนเหี่ยวก็ได้อดเอา
เพราะว่า กลัวพลาดฉากเด็ดๆครับที่มันจะอันนี้
เป็นอะไร infinity
ถูกต้อง
ไม่ได้
ลักๆนี่คือแบบว่าเด่นเด่นเลยมักผู้ใดที่สุดในเรื่องนี้ หรือว่าทุกคน
ตอบก็ได้ค่ะมักทุกคนเลย
มักชอบทุกคนแต่ว่าถ้าเด่นๆจริงๆจะเป็นพี่การเพราะว่า
<laughs>
ทุกคนอึ้งกับบทนี้มาก
แม่นนะ
ใช่
อื
มีมีฉากมีฉากน้ำตาไหลด้วยเนาะมีฉาก
ใช่ค่ะ โอ้ยน้ำตาหนูซึมเลยค่ะ
น้ำตาน้ำตา ซึมเลยเนาะซึ้งมาก
เป็นฉากอื
แต่ต้องไปดูเองนะคะไม่
ม
ต้องมาดูเองเนาะยัง
spoil ค่ะ
ไม่ spoil ไม่ spoil อ่าต้องมาดูเอง
ไม่ ยังไม่ ต้องมาดูเองเนาะ
อื
โอเคโอเคครับผมน้องๆครับ
มน้องๆถึงอันนี้คือ ยืนยันจากน้องๆ ทีม
เสเลเต
จ้า นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ปังๆจ้า
ค่ายเพลงสลิดครับ
สวัสดีค่ะ พากันมาเบิง อย่าลืมบอก อย่าลืมบอกบอกต่อเด้อลูกอันมูโม พาเพื่อนมาเบิงอีกเด้อ
แน่นอนครับแน่นอน
ค่ะมาตั้งแต่จักโมงลูกพากันมาตั้งแต่จักโมงนี่
โอ้เมื่อคืนนี้เกือบนอนไม่หลับครับ
ปื้ยบ่ธรรมดาเด้เนี่ย
ค่ะตื่นเต้นแห้งค่ะ
ตื่นเต้นหลาย <laughs> อย่าว่าแต่น้องๆเลย แต่ละคนพากันตื่นเต้นหมด ปกติเคยไปหน้าเวทีบ่ลูก
เคยค่ะ
แม่นบ่ ไปเบิ่งไปเบิ่งหน้าเวทีไปพ้อตัวจริงของอัน อุ๋งอิ๋งบ่คะ
ต้องมีนักแสดงมา มามือเปิดเปิดหนังมันบ่ครับ
อืมมื้อนี้แบบว่ามันหลายจุดแม่นลูกเพราะว่ามันเปิดทั่วประเทศพร้อมกันเป็นมื้อแรกเลย แต่ว่าเอ่อแม่นอืม
โอ้เข้ามาไว้หมด
อืม
อันนี้จะ
<laughs> เพิ่นว่า
หลายคนเลยที่เกิดมาจากโคเวอร์
เรียนเตอร์ซี สาขาเซ็นทรัลและสำหรับวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นสำหรับบัตรหนึ่งท่านบัตรดูหนังฟรีแบบรายเดือน
เนี่ย เนี่ยคือเก่ง คือแบบวัยรุ่นสมัยใหม่
สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาจ่ายเพียงสองร้อยห้าสิบบาท
เขาเอิ้นว่า
และสำหรับลูกค้ากลุ่มปตธรรมดาทั่วไปจ่ายเพียง
อืม
สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ บัตรในค่าของเรานะคะ สามารถดูหนังได้ไม่จำกัดรอบไม่จำกัดเรื่องไม่จำกัด theater เลยนะคะ
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมเอื้องสตอรี่ค่ะสวัสดีค่ะ
บัตรเอ็กซ์ตร้าของเรานะคะก็จะอยู่บนบัตรดูหนัง